เป็นมากแล้วแล้วมากสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเศร้าว,วันอาทิตย์เมื่อนี้สาวลาวก็หาพ่อแม่พี่น้องมูคูมาทุกคนมาเลาะซื้อเบียร์ไหมระยะนี้กําลังเป็นฤดูฮอนอยู่นี่เนาะเนาะดอกไม้งามงามป็นตาสออนแต่ละหาน่งก็เอาดอกไม้มาเริ่มมาคาย จะหากันมาซอกซื้อต้นมกักบูเบอรี่ไปปลูกอยู่หลังบ้านอยากมีดินบ้านกลมกวงๆนี่อยากซื้อดอกไม้จำพวกนี้ไปปลูกเราก็ซื้อฟุ้นแดงดอกนี้สีเหลืองงามขนาดพพี่น้องดอกอันนี้ก็สีงามสีมว่วงงามดี ดอกไม้ล่ยล่ยลยเป็นตาสะออนยักมีดินบานตุงกวงด้ยวยไปปูกโซนบางนี่ก็สโซนต้นไม้ใหญ่เนาะต้นมักบูเบอรี่ก็อยู่แถวนี้แหละเห็นแล้วคุณสาวฉันกำลังเลือกอยู่ว่าจะซื้อ5้าต้นแม่บอกให้เลือกเอาอนต้นที่มีง่างไล่ต้นหนึ่งกับสิบโซนเดินไป เกือบข้อสิบสามดอนไปต้นห้าต้นเปนลไล่เลยมาซื้อต้นบูเบอรีอ่ไปผูกต้นหนึ่งสิบสองดอนปลาย ส็นมากแล้วดีวมากทุกคนก็นมีซื้อ5ต้นเลือกบุ๊คจะไปปลูกอยู่หลังบ้าน บางต้นท่นก็ออกมากเลยเลือกบุ้อมีแต่ต้นงามๆต้นนี้ก็เป็นมากเลย แม่เห็นวก็เอาต้นที่ว่ามีง่างลายใา่ไหมดุคลาบขาว ซื้อไปปลูกได้ต้นนึงนนมิตาสิบเก้าดอนภาพพ่มีเนื้อที่ดินลายเนาะมีเนื้อที่ดินลายปลูกงามดีต้นดอกมีก็งามง,งาม,งามเป็นพุ่มงามดีคันเนื้อที่ดินกรวงๆนี่เอาไปปลูกให้งาม โมบินยาบเหรอญญตองใจขยัเนี่ยโค่นาครนคร่าอะไรฮะอีกตัวหนึ่งเ่าสีต่างกันเลยตัวไหนก็สีมั บานนี้เขามาจ่ายเงินโอเคคลิปนี้สาวลาวจบเพียงเท่านี้เนาะ้ากกดเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามให้สาวลาวด้วยเพื่อสาวลามีกำังจ่ายคลิปต่อไปโอเคพบกันใหม่ในคลิปหน้าบาย